สวัสดีครับผมอยู่กับช่องต้นจักโบกครับ มาเลยครับ กลับมาแล้วครับเช้านี้ไปคลิปนึงแล้ว คลิปยามแลงอีกมา ช่วงดีขึ้นหลายแล้วเด้อ ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่ อืม พริกกากหมู กระยางกากหมู กับสะเดา อืม อืมคืนนี้ครับ ของแท้นี่ครับ ขอบคุณครับ